เฮ้ยไฟดับหมดนะ
ดับดับดับ มิ้มตอดตา มิ้มบอกว่ามึงก็มากวนกูอยู่แล้ว
โอ้มันคือหายเดี๋ยวละ
โอ้ยรอบสองเด้
ไม่รู้บ่
โอ้โหมากวนไปแล้ว
โอ้ดีใจเนาะ มันเด็กมาโอ้มันไม่แล้ว
น้องครับ
ปาด
เบิ่งครับ
รอบสอง
รอบสองครับเนี่ย
รอบสอง
ดูครับมันทำหัวน้ำแล้วนะครับ
ใส่น้ำแล้วด้วยครับ
ใช่ครับ ใส่น้ำอย่างงามเลยนะครับ เหมือนผึ้งเลยครับ
โอ้กินหลายดู
โอ้ขาวพันต้น เห็นรังเลยนะ
มองเห็นน้ำก็จะเห็น
สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกและพลานต้นนะครับ ทีมงานหมาเหล็กในมาซ้ำหมายเดิมนะครับ เมื่อวานนี้เราได้รังอยู่ข้างหลัง ยังไม่หนี แต่ว่า มันมีอีกสายครับ ผึ้งนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเราจะเจอไหมนะครับ มันไปทางนี้นะครับ นี่ครับ ลงดอกไม้ราบอยู่นี่นะครับ มีหลายตัวอยู่ ขนาดว่าสวยแล้วนะครับ ก็ประมาณสัก10 โมงครับพี่น้องครับ เดี๋ยวลองนั่งดูกันก่อน หวังว่าจะเจอนะครับ ไปนี่แหละ แต่มันเป็นป่าที่กว้างมาก ป่าวัดป่าช้า ไปลุ้นกันว่าจะเจอไหม เดี๋ยวดูตัวก่อนนะครับ เสียเลย บัดสิเอาให้พี่น้องเบิ่งอะ บ่มีจ้อย นะครับบินแวบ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 อยู่นี่นะครับ นี่ มันก็ไปป่านี้แหละครับเนี่ยครับ แถวต้นยูคานี่นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะอยู่แบบไหน มีทั้งตัวโด่งแล้วก็ตัวเลียดไปนะครับ เดี๋ยวดูให้ชัดก่อนนะครับ เวลาดูผึ้งก็เอาให้แน่ใจครับพี่น้องครับ ดีไม่ดีเดี๋ยวตามแมงอะไรไปก็ไม่รู้นะครับ ไม่เห็นละเหนื่อยครับ จัดไปครับ เช่นเคยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยก็ได้นะครับช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับเป็นกันเองสนุกสนานเฮฮานะครับพรานต้นก็ TikTok นะครับเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ จัดไปพี่น้องโกโก้ นั่งดูแดดร้อนๆได้สักพักใหญ่พี่น้องครับ ผึ้งน่าจะไปนี่แหละนะครับ ทิศทางที่เราบอกตอนแรกนะครับเดี๋ยวไปดักดูดอกไม้ฝั่งนู้นนะครับไม่รู้ว่าลงหรือเปล่าแต่ป่านั้นมันใหญ่มากนะครับ ถ้าไม่เห็นจุดที่ผึ้งบินเข้าอาจจะต้องมุ่นกันแหลกลานนะครับ ดีไม่ดีไม่ได้อะไรเลยนะครับวันนี้นะครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูจุดนั้นกัน ตอนนี้ตามมาดักทางผึ้งที่มันมาแล้วนะครับ เราดูตอนแรกอยู่นู่นนะครับ มานี่เลยนะครับ ป่าข้างหลังนี่นะครับ มีอยู่ตัวหนึ่งตรงนี้นะครับเอาพาต้นหายไปไหนแล้ว นั่นครับ เดี๋ยวนั่งดูกันก่อนนะครับ มันจะเข้าป่านี้จริงไหมหรือว่ามันจะกลับไปนะครับ ก็ต้องดูให้ดีครับพี่น้องครับ หวังว่าจะเจอครับรังนี้นะครับ อาจจะแดงจึงคืนก็ได้นะครับไม่รู้ว่ามันจะขาวอากลากไหม ขอให้ฟุกเหมือนเมื่อวานครับ ไปต้นไปไหนแล้ว ดีๆเด้อมีตัวเดียว เดี๋ยวดูผึ้งก่อนครับ
ลำซ่องลม ตอนกลางนี้ยังไม่มี เหมือนนี้จะไปเกี่ยวเขา
ดูกันอยู่เหมือนว่าผึ้งเข้าไปในนี้จริงๆครับพี่น้องครับ เราจะต้องเริ่มมหกรรมมุ่นป่านะครับ โอ้โหใหญ่ด้วยเดี๋ยวมุ่นเป็นเส้นตรงไปนี่นะครับ ดาหน้ากันเข้าไปเผื่อเจอรังมันครับแบบฟุกๆดูตัวไปด้วยนะครับในอากาศ ไปพี่น้อง ตอนนี้มามั่วในป่าแล้วนะครับพี่น้องครับ ไม่รู้จะเจอไหม ป่ากว้างเสียด้วย ต้องดูตัวไปเรื่อยเลยครับบนอากาศ หวังว่าจะเจอนะครับ มันมานี่แหละ ไปครับ มุ่นมานานเติบ มีเสียงจากพรานต้นครับ เจอผึ้งแล้วครับ
โอ้หนำก็เลยได้หรอ
อ้าว
โอ้นี่เจ้าพ่อ
แดงจึงคืงแล้วว่างานนี้
เมียเดี๋ยว มันได้วะ
โอ้
ตาดีเลยมั้ง
สุดยอดนะครับตาดีมาก
โอ้หนำอุปมอยู่เลยเนาะ
เห็นบ่ เหมือนหอยคนมาเห็นแล้วเลย
เป็น
ฮะ
ห้อยคนห้อยมันตัดไม้อยู่
เจอแล้วครับพี่น้องครับผึ้งนะครับ โอ้โห รังทรงโค้งโอ้ หวังว่าจะขาวอากลากนะครับ
เห็นอยู่วัน
ลุ้นเอาไม่เห็นครับ ไปใกล้เลยโอ้ทรงขาวอยู่ครับต้น
เขา
ขาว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 
ผมก็มาเข้า
ขาว ขาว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 
แต่งหอยคนมาแล้วเนี่ย
ขาวขาวขาวหอยคนมากับสางครับเราเห็นแล้ว แจ๋วครับมื้อนี้ครับเจออีกแล้วหนึ่งรัง บ่ใหญ่ปานใดแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่เลยครับอย่าให้มันแตกเด้อ ไปพี่น้องไปเตรียมครบเตรียมของมาจัดกันนะครับ จำ
โอ้กินไรดู
โอ้ขาวพันต้น เห็นรังเลยนะ
โอ้เห็นน้ำก็เห็น
ก็มาครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปลนผึ้งกันครับ เผื่อจะได้ไปต่อได้มิ้มได้ผึ้งอีกนะครับ เข้าทางนี้ดีกว่าครับท่านต้นครับ
ดูกันครับจะเป็นรังยังไงครับ จะขาวไหมจะแดงไหม จะ หัวน้ำตุ้มๆไหม ไปดูครับ
ไฟจะไม่ปลา
ระวังไฟจะไหม้ปลานะครับ
ทำไฟก่อน
โอ้เดี๋ยวเห็นขาวๆเลยเนาะ
เห็นครับ มาครับทำมาใกล้ๆครับ
เข้าฝั่งที่ไหน
เข้านี่ดีกว่าครับ
ว่าติเอาโอเค
อะไรมันเข้าง่ายก็เข้านั่นแหละครับ
มัน ผมคิดได้เหรอ
โอ้ น่าจะเป็นรอบสองนะครับ
หางนั้นคักๆหางเขานำบ่พอคักๆ
เป็นไปได้ครับ
เลี้ยงอำซ้ำเลยครับพี่น้องดูครับ เทียบคือเก่าครับทางนี้ก็ได้ครับ
แม่นครับน้ำบ่มีเลย
โอ้น้ำบ่มี
อาจจะต้องขอไปเบิดนะครับพี่น้องครับ แบบนี้เนาะครับ นั่นนะครับ น้ำไม่มีเลยครับโอ้โหน่าจะเป็นรอบสองรอบสามไปแล้วนะครับ ผึ้ง เดี๋ยว โอ้มันยังพันต้น
เห็นปะ อืม มีอยู่น้ำอะไร
โอเคครับเดี๋ยวตัดครับพี่น้องครับ
มีอยู่หน่อยเดียวน้ำอะไรเดี๋ยวเห็นอยู่
<laughs> เอาถ้าเกิดตรงนั้นมันดำเราเหลือไว้จากหน่อยก็ได้
ครับ
บนนี้เหมือนกัน
เอาไว้ให้เขาเนาะ
ครับผมให้เขามาเอาดีครับ
เหมือนเขาพอๆกันเลย <laughs> เขาเอาดิของเขาด้วย
<laughs> รังทรงโค้งนะครับ โอเคเดี๋ยวตัดครับ โอเคครับมือตัดเราพร้อมแล้ว อยู่บนนู้น
<laughs>
เดี๋ยวควันใส่ให้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาโบเบิดนะครับพี่น้องครับ
โอเคครับ
จะเหลือไว้นะครับ มา
ถุง
ถุงตัดมาเนี่ยผมรับนี่ครับเอาทางล่างนี่ก่อนก็ได้ครับหรือว่าจะลงมาตัดข้างล่างอ่ะจกกลางๆก่อนก็ได้
ไปทางนี้แล้วกัน
แม่
โอ้เข้าดีเนาะ
เข้าดีแล้วครับ
มาตรฐานมาตรฐาน
มีดผมอ่ะ จกมาให้เบิดเลย ตัดขอบนอกรถ
นี่ครับ
ที่กลมๆไว้แบบนี้เนาะคนมาเห็นนะ
<laughs>
<laughs> เป็นอย่างจกเนาะทีเนาะ
โอ้เหลืออยู่เหลืออยู่จีอยู่ว่ะ
<laughs>
ที่ไหนเอาแล้ว
นี่นะครับขอจกตรงกลางไป แล้วก็ อย่าปาดออกหลายเด้อหัวน้ำอ่ะเดี๋ยวหังสิขาด ไปครับเอาถุงไปครับ
นี่ครับ
โอ้
อู้
พอได้กัดกินนะครับ ย่อยโจกโจกเลยต้น
<laughs>
เอา
จำเข้าเสียงหอ
เดี๋ยวไปจ้ำกินข้าวสวยนะครับเฮ้ยข้าวเที่ยงนะครับ เอาขอบขาวด้วย ดูครับตัดผึ้งโอ้โหหน้ามาดิครับโอ้พอดีเลยไหม โอ้
เป็นวัว
เห็นครับ เอาค่อนข้างลำบากด้วยครับเนี่ย ปัดผึ้งใส่เจ้าของนะครับ พอตัด
ว่านี่ดิ
เมียนครับ อันนั้นเดี๋ยวค่อยเอาอีกชิ้นนึงเดี๋ยวผมวางก่อน หวังว่าจะอยู่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปแม่ดำไหลครับ ค่อยๆเด้อมันสี
ว่านี่แหละ
โอเค
นี่ครับ
นี่ครับ
ค่าน้ำมันครับ
พอได้อยู่นะครับนี่ อันนั้นเราบ่เอานะครับหวังว่ามันจะอยู่ต่อนะครับ
ไว้ครับ
ตัวนางก็หลายอยู่ เจียม ถือให้เด็กครับ <laughs> คนมาเห็นเขาจะว่าโอ้มีหยังวะตีน่ะเนาะ
ซุ่มผีบ้าเอาผึ้งมาหมดวันเดียว
โอ้นี่นะครับพี่น้องครับกา พอได้ ติดรถกลับบ้านนะครับเดี๋ยวไปลองเลาะเบิงอีกนะครับเผื่อได้อีกเลยครับ ผ่านมาทางนี้พอดีครับ พามาดูมิมที่เรามาตัดไว้นะครับ อู้เริ่มทำหัวน้ำแล้วครับมองเห็นหัวน้ำขาวๆข้างบนแล้วนู่นน่ะ นี่ครับพี่น้องครับ อยู่นะครับ อุ้ย
กำลังปรุงกันเนาะ
เมียนครับกำลังอุ้มปุ้มขึ้นแล้วครับ
โอ้แมงหาม อสรพิษเด้อ
เอาควันใส่แล้วก็จัดการมันไหม ควันใส่แล้วก็ข้ามเลยแมงนั้นน่ะ นี่มัน ไข่ใส่รังมิ้ม
เอ้ยไฟดับหมดนะ
ดับดับดับ <laughs> มิมต่อตา
อุ้ยเซฟโต้เดี๋ยวพี่
เป็นบ่
ต่ำปักเลยวะ
สันเหนียว
หมดแล้ว
<laughs>
โอ้ดินี่สวยนะ
โอ้ ให้ลมมันพัดเข้าไปรู้อยู่ไกลๆไป โอ้ พี่น้อง หายขนาดนะครับ
หายก็หมดตัว
แตกยาวเลยไหมจับมันมา เส จัดการ ผีเสื้อตัวนี้มันไข่ใส่รังมิ้มครับ เราก็โหดร้ายขนาด
มีเสียงกันนะ
มีตัวเดียวติ
ตัวเดียว
เอาใส่อีกแด้
โอ้บ่ได้ไอ้
โอ้มีน้ำเอาใส่อีกไหมก่อน
โอ้แม่โอ้แม่น้ำไว้เด้อวะ
เอาใส่อีกไหมก่อนนี่จากมือเนี่ย
บ่ต่อหรอก2-3 หมื่น
โอ้พี่น้องครับ
โอ้เต็มไปจังครับพี่น้องเบิ่งพูดนะ
ดูครับ
เอามันรอบสองเลยเพียง
ใจเย็นใส่ควันใส่อีกไหมเขี่ยออกดีๆดูให้พี่น้องได้เห็น งามๆดูสิต่อตาผมด้วย
เย็บใส่ไม่ได้
โอ้บีบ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 
ควบคุมบีบไฟ
พี่น้องครับ
ปาด
เบิ่งครับ
รอบสอง
รอบสองครับเนี่ย
รอบสอง
ดูครับมันทำหัวน้ำแล้วนะครับ
ใส่น้ำแล้วด้วยครับ
ใช่ครับ ใส่น้ำอย่างงามเลยนะครับ เหมือนผึ้งเลยครับ โอ้ โอ้ไวขนาดว่ะ
เงิน
เบิ่งกระโดดครับมิ้มมือสองครับทำหัวน้ำแล้วครับ โอ้เดี๋ยวเราไปดูอีกรังใกล้ๆเนาะ โอ้แจ่มครับพี่น้องครับดูครับเดี๋ยวรอมันใหญ่ๆก่อนเราค่อยมาเอาอีกนะครับเราอาจจะเอา3รอบ4รอบ5รอบ6รอบ7 รอบ8รอบ9รอบ10รอบ
เงินครับ เงินครับ เงินครับ
ไปครับเดี๋ยวพาไปดูอีกรังนะครับไป
เลี้ยวหัวดอหมู
เบิ่งพี่น้องครับไม่รู้เขาจะลากอะไรไปนะครับ
โอ้เป็นยังไง
โอ้ เราไปเห็นอย่างนี้ไปเผามิ้มดิ ไปครับเดี๋ยวพาไปดูอีกรังครับ เดี๋ยวไปดูอีกรังนะครับ คลิปนี้เป็นการตรวจสอบมิ้มมือสองของเรา ที่มัดไว้ รังนี้บ่รู้ว่าเหลือหรือเปล่านะครับ ถ้าเหลือก็น่าจะทำหัวน้ำใหญ่เหมือนกันนะครับ
เรียกง่ายๆมิ้มกระเทยครับ <laughs> มิ้มประเภทสอง
มิ้มประเภทสอง ไปดูครับ หวังว่าจะยังอยู่นะครับ
เดี๋ยวบ่น้องแม่นควายเป็นมุ่นอาญา เดี๋ยว
เหลืออยู่ทีละ
ควาย โอ้ย ว่าบ่เหลือ
เหลือบ่เนาะ
ว่าบ่เหลือ จะเรียกบ่ เห็นเลย
เฮ้ยเหลือ
เหลืออู้
เหลือ โอ้รังนี้ทรงบ่ทำหัวน้ำว่ะ มันบ่มันดิฮะ อยู่ในนั้นนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูทำครบก่อน มา ลองดูครับ รังนี้เหมือนไม่ค่อยทำหัวน้ำเลยนะครับ มิมบอกว่ามึงก็มากวนกูอยู่แล้ว
โอ้มันคือหายเดี๋ยวละ
โอ้ยรอบสองเด้
เห็นบ่
โอ้ผมมากวนไปแล้ว
โอ้ดีใจเนาะ มันแตกมาอู้มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว
ถือบ่เลยครับ
ถึก
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
โอ้ของแท้เลยครับเนี่ย ถือบ่
ถึก
แท้ดิ
ถึกแล้ว โอ้ถึกแล้ว มีอะไรบ่ เนาะ
อู้หลังนี้บ่ทันได้เฮ็ดไหม
กำลังทำ
แม่นบ่
กำลังเรียนนะ
โอ้โหเฮ็ดอยู่เฮ็ดอยู่อยู่ทางหลังเนี่ยแค่อีก
เส โอ้เห็นแล้วมันกำลังอยู่หุ้ม โอ้โหน้ำดีเนาะ อันนี้ผมมัดยนต์ครับกูได้ให้
โอ้
มัน
แม่นเลยโอ้เดี๋ยวมันก็หุ้มขึ้นมาทางเทิง เอาใส่อีกเคลียร์ออกให้เห็นลายๆดู
<laughs> จำตาผมถูกเนาะ
โอ้คานหนีแทบบ่ทันพี่น้อง เคลียร์ออกดีๆ
เป็น
มิมก็จะบอกครับโอ้กวนกูคักนะครับ
กำลังใส่
โอ้กำลังใส่นะครับน้ำนะครับ
น้ำใส่ อิงติ้งเลยน้ำ
ปานผึ้งเลยนะครับ โอ้แจ่มครับพี่น้องครับ
แกมัดไว้เนี่ยเป็น
ถือว่าใช้ได้บรูดอก
เนี่ย
เส
มัดไว้กันเลย
เอามัดกับมัด
ตัวตา
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับมิ้มมือสองของเฮานะครับพี่น้องครับเดี๋ยวอีกสัก10 กว่ามื้อนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันหวังว่ามันจะหุ้มมันบักใหญ่สวดจุ่มกุ้มนะครับ โอ้งาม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  ไปครับพี่น้องเดี๋ยวเราเลาะกันไปอีกนะครับเผื่อได้มิ้มอีกสักหนึ่งรังนะครับก็พามาดูมิ้มมือสองที่เรามัดไว้นะครับก็ทำหัวน้ำอยู่อีกรังมันอยู่ไกลไม่ได้ไปดูนะครับก็เดี๋ยวลุ้นกันว่าอีก10 กว่าวันมันจะใหญ่ไหมหวังว่ามันจะสวดจุ้มกุ้มท่อแขนนะครับไป เลาะกันไปต่อ ขับรถผ่านมาพี่น้องครับเรามาพอต้นบักขามป้อมนะครับ
ไม่ที่หาได้ยาก
<laughs> เราก็จะขอไปกินจาก เล็กจากน้อยนะครับ
ขอไปกินจากโลครับ
โอ้ฟังทั้งพีดกอยู่เป็นพันต้น
เครื่องกระดูก มีเตียนหลงมาเนาะ
<laughs> ก็มีกระซวยเหรอครับ <laughs> พันต้นกำลังขึ้นไปเอาบักขามป้อมนะครับ
นี่เป็นเครื่องกระดูกยังเหรอ
โอ้นั่นแหละบอถุงขึ้นไปใส่รถวะ
มา
เดี๋ยวเอาถุงให้พานต้นก่อนนะครับ ถุงห้องใช่ปะ
เขาอยู่ในรถต้องลงรถต้น
เดี๋ยว อันนี้บ่ได้ลักเด้อพี่น้องครับขอนะครับ เจ้าของเขาบ่อยู่ซื่อๆนะครับแต่เขา
ผมมาปลูกไว้
<laughs> ขอแล้ว นะ เฮ็ดแบบได้ปะเนี่ย
ก็บ่ใส่ถุง ใส่ก้อนดินนะ ใส่ก้อนนี่นะงามันขึ้นก็เดินก้อนดินเลย
เดี๋ยวนะครับผมหาวิธีเอาถุงให้พานต้นก่อนครับ เอางามันไปเสียเบิดนะ
ไอ้ก็กินแบบนี้ เอาไปดองมันเนาะ
เข้าไป โยนลงมาให้จากหน่วยเลยนะ เอามาซิมเบิ่ง มะขามป้อม <laughs> เฮ้ยครับ เออโอ้โหมันอย่างวะ
ระวังเด้อ เอา
มา อ๊บ เอา อับบ่ทันวะ นี่ครับมะขามป้อมนะครับ ตอนกินตอนแรกมันเปรี้ยวแต่เวลากลืนน้ำลายนี่มันหวานนะครับ
ไม่บ่
ลองก่อนครับ จิ้มเกลือเนาะ
แม่น
แซ่บว่ะ
โอ้บอกว่า
เป็นขมขมส้มส้ม เปรี้ยวเปรี้ยว
ดูจากไหน
ฮะ ขึ้นรักมะขามป้อมเขาแล้วนะครับ
บ่ได้ลัก ธรรมชาติเนาะกับป่าเนาะ
ครับคอยเบิ่งครับตอนเราลงมาครับ แซ่บอยู่ ครับ ขณะนี้เรากำลังเบิ่งโจรลักบักขามป้อมนะครับพี่น้อง
รูปเลย500
โจร750นะครับ สูงนะครับเนี่ย เต็มถุงแล้วครับพูดอะป๊าด ลักอย่างไวกระโดดวะ นี่ครับบักขามป้อมนะครับ ดกอยู่ได้แล้วเนาะ ดกอยู่ปะหน่อยหนึ่ง
เหมือนเขาตัวไปนี่เลย เอ็นลามซะ
ดูครับพี่น้องครับ <laughs> ลักบักขามป้อมก็มาเต็มถุงพวกใหญ่
บอกเพิ่นแล้วเพิ่นบ่อยู่เนาะ
<laughs> ดูครับ พูดครับเปิด คักๆเลยไหม
หน่อไม้หายาก เราก็หาได้
บ่ธรรมดาได้เลยครับ
หยับจัง
นี่โฉมหน้าครับ นี่เป็นบักขามป้อมที่เราได้ลักมานะครับโอ้หน่วยบักใหญ่เลยไหม คักๆเลยพี่น้องพูดเลย จิ้มเกียร์ แล้วก็เฮ็ดแบบใดกินไปหูสูตร ยกสูงๆดูครับ โอ้รักของเขาหลายเลย
เฮ้ยรัก
ไปครับพี่น้องจากสิได้มิมบ่นะครับถ้าบ่ได้ก็เบิ่งซำนี้นะครับลักบักขามป้อมเพิ่น
อยู่ในป่า